ไปดูเรื่องเขากระโดงนิดนึง ผม สืบมานะครับ พรุ่งนี้บุรีรัมย์ก็จะแถลงนะครับ ก็รอฟังแถลงอย่างเป็นทางการแล้วครับ แต่ว่าอย่างนี้ครับ เท่าที่ฟังมาจาก ทั้งกูรู้และกูไม่รู้หลายๆคนนะครับที่เขาพูดกัน ทั้งกูรู้กูไม่รู้หรืออะไรต่างๆนะครับก็พูดเป็น เสียงเดียวกัน <laughs> พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาเคลียร์ได้แล้วครับ เขาสามารถที่จะ เจรจาแล้วก็ต่อรองในการกลับมาใช้สนามช้างอารีนา ได้แล้วนะครับพรุ่งนี้รอเขาแถลงอย่างเป็นทางการว่าจะออกมาในเงื่อนไขไหนนะครับ ก็ที่ดินตรงนั้นเนี่ย เขาก็มีเอกสารที่จะชี้แจงกับศาลถึงแม้ว่าศาลจะฟันธงไปแล้วนะครับแต่มันก็อยู่ในขั้นตอนของการอุทธรณ์หรือโน่นนี่นั่นใดๆก็ตามซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ถูกใช้งานแต่มันพร้อมที่จะใช้งานอยู่แล้วครับ เท่าที่ฟังมาเนี่ยผมขอตัดเรื่องการเมืองออกไปนะ เอาแค่ข่าวที่รู้มาคือไม่น่าจะต้องย้ายไปเล่นที่ บุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมหรือว่าเขากระโดงเดิมนะครับ ก็คงจะต้องเล่นที่ช้างอารีนาเนี่ยแต่ว่าในรูปแบบไหนเดี๋ยวความชัดเจนยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอบุรีรัมย์เขา แถลงอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมมา recap ให้เพราะว่าเท่าที่ผมฟังมามันไม่น่ามีปัญหาเรื่องนี้นะครับในการที่จะ ได้เล่นที่ช้างอารีนาไม่น่ามีปัญหาคือผมก็ยังฟันธงไม่ได้เพราะว่าผมก็ฟังมาจากหลายๆแหล่งข่าวนะครับประมาณนั้นนะครับ เห็นคลิปนี้ตอบทำปูนข้างสนามใหม่ครับ ก็เดี๋ยวรอดูคือคนจะเกลียดก็อันนี้ผมก็ไม่ว่ากันนะ คนจะเกลียดอย่างแมวชมพูเงี้ยที่หลวงก็คือที่หลวงศาลตัดสินแล้วไม่มีใครใหญ่กว่าศาลเนี่ยผมเข้าใจว่าก็ bias บุรีรัมย์อย่างหนึ่งเลยแต่เราก็เห็นอยู่ว่าบ้านเรามันมีการเรื่องของการเคลียร์กันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นบนที่หลวงมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราสามารถ ยึดได้หรืออะไรได้คือผมเข้าใจถึงความสะใจหรือความไม่ชอบกันนะก็อันนี้ก็เข้าใจว่าถ้าเห็นความย่อยยับของบุรีรัมย์ได้ก็อาจจะดีก็ได้สำหรับบางคนอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวถ้าผมมองในความเป็นคนฟุตบอลน่ะ ผมแค่รู้สึกเสียดาย ในบรรยากาศเสียดายใน ความเป็นสนามฟุตบอลแบบสนามฟุตบอลจริงๆเสียดายแบบ ที่มันควรจะต้องถูกใช้งานจริงๆอะไรเงี้ย เรา ยึดไปเนี่ย ยึดไปผมว่ามันก็จะทรุดโทรมไปเปล่าๆอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างเขานะครับเดี๋ยวจะแบบเข้าข้างมองแค่ในภาพ part ของฟุตบอลอย่างเดียว มองกันในภาพ part ฟุตบอลอย่างเดียวว่าผมว่าสนามบอลหรือว่าที่ตรงเนี้ย เราก็ต้องยอมรับว่าสนามช้างอารีนามันเป็นระดับ top ของประเทศมันหายไปที่นึงมันก็ผมว่ามันก็ดูแบบหงอยเหงาไปหน่อยอะไรเงี้ยดูจางไปนิดนึงมองกันในภาพนี้แต่ว่าไอจะเปลี่ยนสัญญาจะเป็นเช่าหรือจะเป็นอะไรก็รอเดี๋ยวรอดูบุรีรัมย์เขาแถลงนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังมายืนยันได้ว่าจะใช้ที่สนามช้างอารีนาเล่นไทยลีกในซีซั่นนี้แน่ๆนะครับ สมัยนี้ไม่มีสนามบอลตรงนั้นเขามีไว้เลี้ยงวัวกับจัดงานว่าวบุรีรัมย์ปีละครั้งมันเป็นเนินหินทำเกษตรไม่ดีก็นั่นแหละครับมันเหมือนถ้าสมมุติว่ายึดคืนอันนี้ผมพูดจากใจเลยนะพูดจากใจเลย ใครจะหาว่าเป็น ซอกกราวหรือว่าเป็นฝั่งบุรีรัมย์ก็ได้พูดจากใจเลยถ้าสมมุติว่ารื้อที่ตรงเขากระโดงทั้งหมดทั้งบ้านเรือนทั้งอะไรที่มันอยู่ตรงนั้นทั้งหมดปั๊มน้ำมันโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสนามโมโต GP หรืออะไรถ้ารื้อทั้งหมดเลย มันก็เหมือนมึงคืนปราสาทให้เขมรอะไอ้เหี้ย <laughs> มันไม่ได้เอาไปทำเหี้ยอะไรอ่ะไม่ได้เอาไปทำเหี้ยอะไรมันก็เป็นที่เปล่าๆว่างๆอยู่อย่างเงี้ยนะเผลอๆก็รอให้หญ้าขึ้นเถาวัลย์ขึ้นนะครับ กลับกันน่ะก็แต่ว่ามันก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายครับผมไม่ได้บอกว่า ให้บุรีรัมย์ทำผิดกฎหมายกันต่อไปหรือว่าไม่ฟังคำสั่งศาลนะครับ ก็ทำให้มันถูกต้องซะแค่นั้นเองนะครับก็เดี๋ยวรอเขาแถลงพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้เลอะเทอะเทียบกันไม่ได้ ผมว่าเทียบกันได้นะถ้าผมมองกันในภาพรวมก่อนว่าถ้ารื้อออกทั้งหมด เป็นที่โล่งๆแล้วคืนให้การรถไฟไปตามอันนี้ผมพูดในสิ่งที่เห็น ปราสาทเหมือนปราสาทที่เราให้เขมรไปอ่ะก็เละเทะเหมือนกันไม่ได้มีการดูแลเลยครับ นั่นก็เหมือนกันแหละครับที่ดินก็รกร้างไปผมว่ามันเทียบกันได้อยู่แล้วครับเพราะว่าการรถไฟก่อนหน้ามันไม่มีครับ ถูกป่ะอันนี้มันที่การรถไฟมาตั้งนานแล้วถูกป่ะ ก่อนหน้ามันไม่มีสนามบุรีรัมย์อ่ะก็ไม่เห็นทำเหี้ยอะไรเลยครับก็เป็นลานดินผมไปตั้งแต่มันไม่มีอะไรอ่ะผมเคยไปแล้วกันนะครับ จันตุระวังนะครับเมื่อวานพี่เบิ้ลพี่เจจบรายการบอกผิดก็คือผิดไม่ต้องเข้าข้างมันคือที่หลวงยังไงต้องรื้อบางคนบอกยุบทีมไปเลยก็มันก็มีพวกที่เป็นแบบ เห็นความย่อยยับของบุรีรัมย์แล้วรู้สึกสะใจก็ตามนั้นแหละครับมันก็ไม่แปลกครับ ผมว่าถ้าเรากันวัดกันตรงๆมองกันในภาพรวมมันไม่มีทีมไหนแบบขาวสะอาดไปซะทั้งหมดนะครับผมไม่ได้เข้าข้างนะครับผมยังยืนยันผมแค่มองว่า เราเสียดายกับสนามแห่งนี้ที่มันจะไม่ได้ถูกใช้ในไทยลีกครับแล้วก็ถ้าคืนที่ไปมันก็คงจะไม่เกิด ประโยชน์อะไรตรงนั้นครับบุรีรัมย์ก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรตรงนั้นเลยนะครับ บางที่บางทีม ก็ไม่ใช่ที่เขาเหมือนกันก็เช่าเอา บางที่บางทีมก็ใช้เส้นสายในการหาที่หาทางของตัวเอง บางที่บางทีมก็ใช้พลังทางการเมืองทั้งนั้น เข้าใจใช่ไหมครับเพราะเนี่ย ในเคสเนี้ย ถ้าโดนยึด ก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับแต่ถ้ายังไม่โดนยึดถ้าสมมุติว่าเคลียร์กันได้ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์อยู่มองแค่นี้พอครับ ถ้าเกลียดก็ไปด่าเขาเอานะครับไม่ต้องมาด่ามุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าอะไรที่มันจะเกิดประโยชน์แล้วมันสร้างให้มันเกิดประโยชน์ได้ดีกว่ารกร้างปล่อยทิ้งไว้ผมว่าทำนะครับ คุณเห็นสนามที่พัทยาไหมครับก่อสร้างมาจะ10 ปีแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่เสาครับรกร้างแล้วตอนนี้โครงสร้างเดิมใช้ไม่ได้มึงต้องการแบบนั้นเหรอครับผมว่าก็ไม่ใช่นะครับผม ก็ส่วนให้เช่าหรือไม่ให้เช่าอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะ ผมว่าแต่ผมว่าเขาน่าจะเคลียร์ได้เท่าที่ผมฟังมาก็การันตีว่าจะได้เตะที่ช้างอารีนาแน่ๆครับ ผิดแต่มันทำให้ถูกได้ใหม่ได้ถูกต้องมันก็ผมว่ามันก็ทำได้นะแต่เท่าที่ผมฟังมาล่าสุดเลยเนี่ยก็เขาก็การันตีว่าน่าจะได้เล่นที่นี่เอาประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรอเขาแถลงเองนะครับ ก็คือมันต้องทำสัญญาให้ถูกครับเรามองในภาพของเป็นประโยชน์มากกว่าเนอะ คือต่อให้อย่างที่บอกครับต่อให้ไม่เป็นบุรีรัมย์เป็นทีมอื่นผมก็จะรู้สึกเหมือนกันว่า มึงเอาไปมึงไม่ได้ทำเหี้ยอะไรอะ สโมสรจะมีการรถไฟ FC เหรอครับ เทรน FC เทรนยูไนเต็ดจะมาตั้งที่ช้างอารีนาอย่างนี้เหรอครับ <laughs> ไม่มีทางมันเป็นไปไม่ได้เหี้ยถูกป่ะ เจ้าของมีลูกค้ามาเช่าใครมันเอาแถมใครก็เอาแถมได้เงินเยอะแยะนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ต้องแก้ไขมันถูกต้องครับแก้ไขมันถูกต้องคือผมว่ามันต้องมีอะไรที่เสียบ้างนะครับไม่ใช่แบบเราจะไม่เสียอะไรเลยกับการทำผิดนะครับ การใช้ที่ ของหลวงใช้ที่ของรัฐเนี่ยมาหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องผิดอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องมีอะไรที่เสียบ้างเหมือนเราเสียภาษีแหละครับยิ่งเราเลี่ยงภาษี เราก็จะโดนย้อนหลังเยอะมากขึ้นมันก็ปกติครับแค่นั้นเองนะฮะ